สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สะใจเจมี่ กาลเกอร์เยาะเย้ยแกรี่เนวิลว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับที่ต่ำกว่าแมนเชสเตอร์ตามที่เขาทำนายเอาไว้กี่โมงกันแน่ สะใจจริงๆนะครับเอาคืนบ้างหลังจากที่แกรี่เนวิลออกมาบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะจบท็อป 6 ในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดเจมี่ กาลเกอร์เยาะเย้ยคืนสำหรับแกรี่เนวิลว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับที่ต่ำกว่าแมนเชสเตอร์ตามที่เขาทำนายเอาไว้กี่โมงกันแน่ เจมี่ กาลเกอร์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลอดไม่ได้นะครับที่จะเข้ามาขุดอดีตเพื่อเตือนใจถึงสิ่งที่แกรี่เนวิลเคยออกมาพูดเอาไว้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดอันดับท็อป 4 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบอันดับที่สูงกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้และจากที่เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกมาถล่มแหลกใส่ทีมเจ้าบ้าน3-0 ขาดว่าไม่ขี่ใส่ลวดชนิดที่ว่าเป็นเกมที่ต่างชั้นกันไปเลยนะฮะโดยหลังจากที่เกมในด้านกล่าวสิ้นสุดลงทางด้านของเจมี่ กาลเกอร์ก็ได้ทำการรีทวีตข้อความบนโลกโซเชียลมีเดียของแกรี่เนวิลที่พูดเอาไว้กับทางด้านของ Sky Sports ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบฤดูกาลใน 4 อันดับแรกส่วนลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์จะต้องแย่งชิงอันดับที่ 5 และอันดับที่ 6 ในฤดูกาลนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่แกรี่เนวิลเคยมองข้ามไปนั้นกลับกลายเป็นทีมยัดเยียดความปราชัยคาบ้านให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์อย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนนะครับว่าทางด้านของเจมี่ กาลเกอร์ก็รู้สึกขำกับบทสัมภาษณ์ดังกล่าวของแกรี่เนวิลในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากพร้อมระบุว่าเพื่อนซี้ของเขานั้นน่าจะกำลังเจ็บเจียนตายกับคำพูดที่ตัวของเขานั้นเคยมองข้ามทั้งลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงก่อนหน้านี้พร้อมมองว่าไม่มีทางเลยแหละครับที่ลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับที่ต่ำกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนและก็ไม่มีทางเลยที่แมนเชสเตอร์จะจบอันดับท็อป 4 ได้ในฤดูกาลนี้หลังจากนั้นนะครับเจมี่ กาลเกอร์ก็เยาะเย้ยแกรี่เนวิลอีกครั้งหลังจากที่อดีตแบ็คขวาทีมปีศาจแดงรายนี้พูดในรายการ The Overlap ของเขาโดยเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าผมคิดว่าแมนเชสเตอร์จะไม่มีทางพ่ายคาบ้านให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างแน่นอนและสกอร์ที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้นั้นน่าจะจบลงที่แมนเชสเตอร์เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้2-1แน่นอนว่าเมื่อผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้มันก็ทำให้แกรี่เนวิลรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากโดยเจมี่ กาลเกอร์นะครับยืนยันว่าการออกมาเยาะเย้ยแกรี่เนวิลในครั้งนี้ถือเป็นช่วงที่เอาคืนนั่นก็เพราะว่าตัวของนั้นเคยโดนแกรี่เนวิลจัดหนักแทบไม่มีที่ยืนหลังจากที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ดังนั้นนี่จึงถือว่าเป็นการเอาคืนที่แสบสันที่สุดเป็นอย่างมากสำหรับเจมี่ กาลเกอร์และถือได้ว่าเป็นการเอาคืนและแก้แค้นแทนเหล่าบรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกได้เป็นอย่างดีนะฮะ ด่วนสื่อต้นทางยืนยันปารีสแซงต์แชร์แมงเล็งเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับโมซาลาห์ในเดือนมกราคมนี้ มีรายงานข่าวอัปเดตล่าสุดอีกแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ถูกระบุว่ากำลังกลายเป็นผู้เล่นที่เนื้อหอมแบบสุดๆหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้เมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคม การที่จะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียและล่าสุดก็เป็นทางด้านของ PIF ที่ได้ออกมายืนยันว่าโมซาลาห์นั้นคือผู้เล่นคนสำคัญในการเสริมทัพของทีมในลีกซาอุดิอาระเบียและในตอนนี้ทางด้านของกลุ่ม PIF นะครับก็ได้อนุมัติเม็ดเงินจำนวนมหาศาลสำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้เอาไว้ให้กับสโมสรที่ต้องการตัวอีกด้วยดังนั้นหลายฝ่ายจึงเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่โมซาลาห์จะตัดสินใจโบกมือลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานจากเปเจทอล์กซึ่งเป็นสื่อต้นทางของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้มารายงานข่าวล่าสุดว่าในตอนนี้สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ศูนย์หน้าจากลิเวอร์พูลอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสทีมนี้ต้องการที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับโมซาลาห์ในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยเพื่อเป็นการการันตีว่าจะได้ตัวศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการคว้าตัวโมซาลาห์เข้าสู่ทีมนั่นก็เพื่อจะเข้ามาแทนที่ของอุสมันเดมเบเล่ที่ณตอนนี้ลงเล่นในตำแหน่งปีกแต่ว่าทางด้านของหลุยส์เอนริเก้ผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นต้องการให้อุสมันเดมเบเล่ย้ายตำแหน่งไปเล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข10ดังนั้นโมซาลาห์จึงเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมและการันตีการเป็นผู้เล่นตัวจริงถ้าหากว่าตัวของเขานั้นตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูล โดยว่ากันว่าปารีสแซงต์แชร์แมงถือเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเหมาะสมสำหรับโมซาลาห์กล่าวคือเป็นทีมใหญ่ของฝรั่งเศสซึ่งการันตีการคว้าแชมป์ลีกได้แทบทุกฤดูกาลรวมถึงในเรื่องของค่าเหนื่อยระดับสูงนั้นก็เชื่อได้ว่าค่าตัวของโมซาลาห์จะได้รับที่ไม่น้อยกว่าที่กำลังรับอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนี้อย่างแน่นอนและสุดท้ายก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆฤดูกาลซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับโมซาลาห์ได้อย่างแน่นอนนะครับ สื่อดังยืนยันนะครับดาร์วิน นูนเยสยังจะได้รับการสนับสนุนจากอาร์เนอ สล็อตแต่เขามีเวลาพิสูจน์ตัวเองถึงแค่จบฤดูกาลนี้ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 6 ของฤดูกาลนี้โดยณตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังเป็นทีมจ่าฝูงหลังบุกไปเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันมาได้2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งถือว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในตอนนี้แต่สำหรับในส่วนของสถานการณ์ผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของผู้เล่นตัวหลักทั้ง3คนยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์ เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาห์ที่ต่างถูกมองว่ามีอนาคตที่ไม่แน่นอนและอาจจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลได้ทุกเวลาและผู้เล่นอีกรายที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือดาร์วิน นูนเยสที่ถูกทางอาร์เนอ สล็อตแจ้งให้ทราบว่าตัวของเขานั้นมีเวลาพิสูจน์ตัวเองจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวตามรายงานข่าวนะครับล่าสุดมาจากทางด้านของคอร์ดออฟไซส์ระบุว่าดาร์วิน นูนเยสยังคงมีอนาคตที่สดใสภายในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้อยู่ และยังคงได้รับการสนับสนุนที่ดีจากอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่แต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะเปิดใจที่จะมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เข้ามาแทนที่ของดาร์วิน นูนเยสในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ด้วยถ้าหากตัวของดาร์วิน นูนเยสไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมได้ดังนั้นดาร์วิน นูนเยสนะครับจึงมีเวลาพิสูจน์ตัวเองจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เท่านั้นเพราะถ้าหากว่าตัวของเขานั้นนะครับไม่สามารถแสดงเห็นถึงการปรับปรุงฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นอย่างให้เห็นได้ชัดเจนจากช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ลิเวอร์พูลก็อาจจะพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมในทันทีเมื่อถึงช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยสื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ส่งทีมงานแมวมองของสโมสรไปเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของวิกเตอร์ โกเคเรสกองหน้าตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนแทบจะทุกนัดเลยที่มีการแข่งขันหลังจากที่ณตอนนี้ก็มีคำยืนยันที่ชัดเจนมากว่าวิกเตอร์ โกเคเรสนั่นกำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าหลังจากที่ในฤดูกาลนี้ศูนย์หน้าในวัย 26 ปีรายนี้ยิงไปแล้วถึง 14 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จนทำให้ศูนย์หน้าชาวสวีเดนรายนี้ได้รับฉายาว่าเป็นเครื่องจักรถล่มประตูและมีความสามารถไม่แพ้เออร์ลิง บลอสฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เล็งไปที่วิกตอร์ เกอร์เคเรสคือผู้เล่นกองหน้าที่ต้องการเสริมทัพในฤดูกาลหน้าถ้าหากว่าดาร์วิน นูเยสไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ดีขึ้นได้กว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้โดยคาดการณ์กันว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นน่าจะเรียกค่าตัวของศูนย์หน้ารายนี้ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า100 ล้านยูโรเลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่เทียบเท่ากับค่าตัวในการย้ายทีมของดาร์วิน นูนเยสที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาสู่ลิเวอร์พูลเมื่อ 2 ปีก่อนเลยก็ว่าได้ดังนั้นหากลิเวอร์พูลจริงจังกับดีลการย้ายทีมของวิกเตอร์ โกเคเรสแล้วก็เชื่อได้ว่าค่าตัวในการย้ายทีมนั้นจะไม่ใช่ปัญหาของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะฮะ บทสรุปนะครับมีเวลาแค่ในฤดูกาลนี้นะครับพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะจ๊ะดาร์วิน นูนเยสสู้ๆ สื่อต่างประเทศพูดถึงลิเวอร์พูลว่าเป็นเหมือนมือสังหารรับจ้างหลังเผยเห็นถึงความโหดเหี้ยม นักข่าวอังกฤษแห่ชื่นชมลิเวอร์พูลเปรียบเสมือนมือปืนรับจ้างหลังโชว์ฟอร์มโหดบุกดับเชือดวูฟแฮมตัน ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากเอาชนะวูฟแฮมตัน2-1 ในเกมเยือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถึงแม้จะไม่ใช่เกมที่สวยงามนักแต่ก็สามารถเก็บ3แต้มสำคัญได้สำเร็จ อิบราฮิมาโกนาเต้มงทำประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับตัวเองได้ก่อนหมดครึ่งแรกแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องลุ้นเหนื่อยเมื่อเสียประตูตีเสมอจากความผิดพลาดในแนวรับสุดท้ายเป็นโมเมดซาลาห์ยิงจุดโทษให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งและคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดนะครับ โดยนักข่าวหลายสำนักได้วิเคราะห์เกมนี้ว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตนั้นแตกต่างจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปอย่างสิ้นเชิง จากคล็อปสู่ยุคสล็อต แฮร์ริสันรัตนะครับจากเดอะไทม์มองว่าเกมนี้แสดงให้ถึงความแตกต่างระหว่างสล็อตและเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างชัดเจน ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเล่นแบบบ้าคลั่งบุกแหลกเธอกล่าวแต่ลิเวอร์พูลยุคสล็อตเล่นแบบรอจังหวะรอโอกาสเหมือนมือสังหารรับจ้างที่อดทนและรอคอยเวลาที่เหมาะสมแล้วจัดการคู่ต่อสู้ ส่วนทางด้านวิลส์อันวินจากเดอะการ์เดียนก็ชี้ว่าลิเวอร์พูลมีคุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จนั่นคือการชนะได้แม้เล่นไม่ดี ลิเวอร์พูลชนะ 5 จาก 6 เกมในลีกพวกเขายังคงต้องเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ เขากล่าวแม้จะเริ่มต้นเกมได้ช้าแต่ลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นสามารถเอาชนะได้แม้จะเล่นได้ไม่ดีนักซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของทีมลุ้นแชมป์ ส่วนไมค์แม็กกลัสนะครับจากเดอะเทเลกราฟก็เชื่อว่าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกควรที่จะกังวลกับลิเวอร์พูล นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสล็อตและทีมนี้เขากล่าวพวกเขาชนะ 7 จาก 8 เกมในฤดูกาลนี้และยังมีโอกาสพัฒนาขึ้นได้อีกมากพวกเขาเสียประตูยากที่สุดในลีกและพร้อมที่จะเล่นเกมรับรอจังหวะสวนกลับมันอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลที่สวยงามแต่มันโหดเหี้ยม ลิเวอร์พูลเปรียบเสมือนมือปืนสังหารรับจ้าง แอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายบุกของลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยว่าเขากับเพื่อนร่วมทีมกำลังสนุกสนานกับการทำงานภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตโดยหงส์แดงภายใต้การคุมทีมของสล็อตนั้นกำลังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกณขณะนี้ โรเบิร์ตสันเปิดเผยว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนกำลังสนุกสนานกับการปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นแบบใหม่แทคติกของเราจะเปลี่ยนไปในทุกๆเกมขึ้นอยู่กับตำแหน่งและสิ่งที่อาร์เนอ สล็อตต้องการจากเราโรเบิร์ตสันกล่าวผมยอมรับมันนะผมสนุกกับมันมากเราทุกคนรู้ว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงและจากการเล่นในรูปแบบเดิมๆมานานถึง7ปีมันได้ผลอย่างยอดเยี่ยมและเราทุกคนก็สนุกกับมันแต่เรารู้ว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆและทำให้มันแตกต่างออกไปผมสนุกกับการเปลี่ยนแปลงนี้ผมยอมรับมันผมคิดว่าผมทำได้ดีและผมก็พัฒนาขึ้นตำแหน่งการเล่นในสนามทั้งเกมรุกและเกมรับมันแตกต่างออกไปคุณจะเห็นได้ชัดเจนว่านักเตะรุ่นพี่ๆเข้าใจมันได้เป็นอย่างดีเราทุกคนก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเราเรากำลังทำในสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการและผลลัพธ์ที่ออกมาก็ค่อนข้างดีในขณะนี้ลิเวอร์พูลกำลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกดาวโรเบอร์สัน สล็อตเวอร์จิล ฟานไดค์และคนอื่นๆต่างก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนักเพราะนี่มันเพิ่งผ่านไปเพียงแค่6เกมในยุคใหม่ เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่สำคัญเสมอฟานไดค์กล่าวทีมที่ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ด้วยดีชนะเกมและไม่มีอาการบาดเจ็บจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเรามารอดูกัน ใครจะไปรู้ คุณไม่มีทางรู้หรอกโรเบิร์ตสันกล่าวผมไม่คิดว่าทีมไหนจะมองตารางคะแนนในตอนนี้หรอกยังมีเกมให้เล่นอีกเยอะผมคิดว่ามีหลายทีมที่ดูดีในตอนนี้ราวๆช่วงคริสต์มาสคุณถึงจะรู้ว่าใครอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์และคุณอยู่ในตำแหน่งใดเราก็แค่ต้องโฟกัสไปทีละเกม ทีละผลการแข่งขันจากนั้นเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญเราจะได้เห็นกันว่าใครยังอยู่ในเส้นทางนั้น เราไม่ปล่อยปละละเลยแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆทีมงานทำได้ดีมากในการเตรียมความพร้อมให้เราสำหรับทุกๆเกมทำให้แน่ใจว่าเราสดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่วุ่นวายสำหรับเราเรามีเกมทุกๆ3วันและมันจะไม่จบลงจนกว่าพระเจ้าจะรู้เมื่อไหร่ เรามาดูกันว่าเราจะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเมื่อทุกอย่างเข้มข้นขึ้น โรเบิร์ตสันยืนยันว่าเขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมพบกับวูฟเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงที่ข้อเท้าแม้ว่าจะมีจังหวะปะทะที่ทำให้โจโกเมสต้องลงมาแทนที่เขา และแบ็กซ้ายรายนี้คาดว่าจะกลับมาพร้อมลงสนามในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์กับโบโลญญาการมาที่นี่ก็ไม่เคยง่ายเลยโรเบิร์ตสันกล่าวถึงการเอาชนะวูฟผมคิดว่าเรามักจะเจอช่วงบ่ายที่ยากลำบากที่นี่เสมอผมนึกไม่ออกเลยว่าเราเคยมีช่วงบ่ายที่ง่ายได้ที่นี่ผมคิดว่าเราเล่นกันได้ดีกว่านี้แต่สิ่งสำคัญคือผลการแข่งขันผมคิดว่าเราสมควรได้รับ3แต้มในท้ายที่สุดผมคิดว่าเราเล่นรัดกุมในเกมรับจนกระทั่งเสียประตูตีเสมอ จากนั้นเราก็ทำผิดพลาดและถูกลงโทษนั่นแหละคือสิ่งที่ลีกนี้ทำแต่การกลับมาได้อย่างรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเพราะไม่งั้นพวกเขาจะลงไปตั้งรับลึกและพยายามโจมตีเราอย่างรวดเร็วดังนั้นการตอบสนองอย่างรวดเร็วจึงเป็นเรื่องสำคัญผมคิดว่าเราคุมเกมได้ค่อนข้างดีหลังจากนั้น ด่วนเปลี่ยนทีมเชียร์ก้องห้วยไร่สุดทนประกาศเลิกเชียร์แมนยูหลังแพ้สเปอร์ยับ เลิกเชียร์แมนยู ก้องห้วยไร่นะครับทนไม่ไหวประกาศเลิกเป็นแฟนบอลแมนยูแล้วหลังทีมรักเปิดบ้านพ่ายต่อไก่เดือทองทันนัมสเปอร์ไป3-0ระบุชัดขอเปลี่ยนทีมเชียร์จากนี้ผมคือแฟนบอลเชลซี กรณีที่แมนยูนะครับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่โดยเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพ่ายแพ้ต่อสเปอร์คารัง3-0ทำให้พลพรรคปีศาจแดงลงเตะ6เกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลนี้เก็บได้แค่7แต้มเท่านั้นจนอันดับหล่นร่วงไปอยู่ที่12ของตารางคะแนนตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลถึง8คะแนนแล้ว ล่าสุดก้องห้วยไร่นักร้องและนักแต่งเพลงคนดังซึ่งถือเป็นศิลปินลูกทุ่งแฟนบอลพันธุ์แท้สาวกปีศาจแดงได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลส่วนตัวว่าบันทึกไว้ในความทรงจำและช่วงชีวิตวันที่30กันยายนปี 2567 ผมนายอัครเดชยอดจำปาเลิกเป็นแฟนฟุตบอลทีมแมนยูแบบเด็ดขาดหลังจากนี้ผมคือแฟนบอลเชลซีไม่ได้ชอบแต่เพื่อนในกลุ่มเยอะดีจึงเรียนมาเพื่อทราบ สำหรับก้องห้วยไร่หรืออัครเดชยอดจำปาเจ้าของคนแต่งและร้องเพลงไสวาซีบอทิมกันเพลงสุดดังจนมียอดเข้าไปฟังใน YouTube เพลงนี้กว่า163ล้านคนเขาเป็นสาวกแมนยูตัวยงเลยทีเดียวโดยนักร้องลูกทุ่งจากอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครในวัย31ปีไม่เคยพลาดชมเกมของทีมรักลงแข่งขันและมักจะออกมาโพสต์หลังจบเกมการแข่งขันจนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ไปโดยปริยายนะฮะ ก็อาจจะเป็นการโพสต์ขำๆนะฮะถ้าให้เลิกเชียร์เนี่ยคงไม่ใช่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่30กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ